สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องอ้อยแล้วนะคะ วันนี้น้องอ้อยรับบทเป็นสาวพนักงานโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าอายุงาน สี่ เดือนกว่าๆนะคะ เงินเดือน หมื่น ต้นๆนะคะ จะสามารถออกรถกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปถามเซลล์กัน เซลล์ เซลล์ฮู
เอ
เซลล์
อ โอ้ เจ้าวะนี่ให้ควายแล่นตามมือนั่นนะ
แมน แมนแล้
มายังล่ะมือเดียว
ว โอ้ยวันนี้ค่อยว่างแม่พามาเบิ่งรถ
บ่
เออ
อยากได้จังไดล่ะ
โอ้ยเงินเดือนหมื่นกว่าๆนึงแนะนำเป็นขั้นใดนะ
เอารถยาง
รถอีกอย่างก็ได้จ้ะตอนนี้ต้องการรถ
ไปคอยสิพาไปเบิงรถเก๋ง คันนี้นะบอกเลยว่าฟรีดาวน์ผ่อน
เออ
ห้าพัน กว่าบาท และที่สำคัญฟรีดาวน์จะบ่ต้องใช้เงินออกรถเลยเด้
อุ้ยดีจังเลย
อ๋อแล้วที่สำคัญนะจ๊ะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการและน้ำมันเต็มถังวันรับรถกันเลยจ้า
เออ
เออค่อยให้ไปเลยคันนี้เจ้าว่าเจ้ามากบอ
คันนี้ป่ะ โอ้ยสวยสวยสวย
อ่า
จักบาทแล้วคะเนี่ย
คันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า อี นะ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น
เออ
ย้ำกันอีกทีค่อยจัดให้เจ้าเลยนะ พนักงานบริษัทนะ เงินเดือนขั้นต่ำหมื่นกว่าบาท และที่สำคัญอายุงาน
จ้า
สี่ เดือน ค่อยให้เจ้าออกคนเดียว
เออนี่ค่อยมีบัตรพนักงานนำ
เออ เอามาเลยแล้วที่สำคัญยังไม่พอ
อืม
ฟรีดาวน์นะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพแน่นอน เมื่อนี้จะเอาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็อันหนังสือรับรองเงินเดือนมาบอ
เอ้ยเอามาเอามาค่อยไว้ในรถมอไซค์
โอ้เดี๋ยวค่อยโทรตามไฟแนนซ์
เออ
มือนี่ละอนุมัติมืออื่นเจ้ามาเอารถไปเลย
โอเคได้ได้ได้
นะคะ เอาไปเลยนะ ฟรีดาวน์สำหรับพนักงานบริษัทนะคะจัดให้ทุกคันไปเลยจ้าสำหรับใครที่อยากได้นะคะ
อืม
เอกสารง่ายๆแบบนี้อนุมัติไวภายในวันขนาดนี้นะ
จ้ะ
จัดให้นะคะน้องดาวเท่านั้นนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้น
เออ
ใครอยากได้โทรมาติดต่อสอบถามเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะ
ใช่
ติดต่อสมชายคาร์เซ็นเตอร์โดยตรงเลยนะคะ ย้ำกันอีกทีว่าเธอโบโทร
เออโบโท
เทอร์โบวสันเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะโทรมาติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
เพราะว่าฟรีดาวน์จัดให้นะ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น
อืม
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รีบโทรมาอ่า
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย